เราจะมาขอคำแนะนำเรื่องเทคนิคการอบไอน้ำให้อุณหภูมิมันขึ้นเร็วแล้วก็ขึ้นสูงได้เร็วเนี่ยต้องทำยังไงคะ
การอบไอน้ำเนี่ยคราวที่แล้วผมแจ้งไปแล้วมันมีสามหัวข้อใหญ่ๆ แล้วก็มีหนึ่งแถมใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะวันนี้มาพูดถึงเรื่องการจุดเตาเนี่ยการจุดเตาแล้วจะต้องใช้ปัจจัยพวกนี้ทั้งหมด แล้วขั้นแรกในการจุดเตามันก็เหมือนเราต้มน้ำหม้อ
ค่ะ
หม้อเนาะถ้าเราต้มน้ำเยอะ มันนานไหมกว่าจะเดือด
นานแน่นอนค่ะ
เนาะมันก็ต้องนาน เพราะฉะนั้นเวลาอย่างแรกเลยเทคนิคเลยก็คือเวลาเราเติมน้ำเข้าไปในถังลูกทุ่ง
ค่ะ
เราไม่ควรจะเติมเยอะเติมเต็มไม่ต้องยังไม่ต้อง
ค่ะ ครึ่งถังไหมคะ
ก็โดยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอแล้ว
อืม
เพราะว่าหนึ่งก็คือปริมาณน้ำน้อย มันก็เดือดเร็ว
เอ่อ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งไหมคะ
แล้วพอเวลาเราต้มไปเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงสองชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมง เราค่อยมาเติมน้ำก็ได้ สองถึงสามชั่วโมง เพราะสองชั่วโมงเนี่ยอยู่เลยยังไม่หมดนะครับ อันนี้พูดถึง
ประมาณสองชั่วโมงเพิ่มน้ำ
ใช่นี่คือเทคนิคแรก อย่างที่สองเวลาตอน จุดไฟ
ค่ะ
เวลาจุดไฟเนี่ยคุณต้องจำให้ได้เลยว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ไฟแรงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
ค่ะ
แรงที่สุดเลย ไม่ใช่แบบไปสุมเหมือน ย่างกุ้งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
อ่อนๆไปเรื่อยๆไม่ได้ คือคุณต้องสุมให้ที่สุดไม่ว่าคุณจะมีเชื้อเพลิงอะไรก็ตาม
เร่งตลอด
ใช้ blower เป่านะครับหนึ่งเนาะ
ค่ะ ฟืนน้อยอ่อย
ฟืน ฟืนไม้ เล็กๆหน่อยนึง
อืม ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงเขาเรียกว่าช่วง ramp up ก็คือช่วง ดันอุณหภูมิขึ้น
ค่ะ
ต้องให้มันช่วงนี้ใช้เวลาสั้นที่สุด ก็คือด้วยไฟที่แรงที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ ใช้ blower ช่วยเป่า ใช้ไฟฟืนที่มันไม้แรงๆแห้งๆหน่อยไม้ฝาไม้ไผ่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าบางคนอย่างที่บอกวันนั้น option นะใส่ยาง
ยางรถยนต์
มอเตอร์ไซค์รถยนต์
อ๋อ ค่ะ
ถ้ามีได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
กำจัดไปซะนะครับ ถ้ามีใช้ได้
โรคบ้าเนี่ย
อ่าก็อันนี้คือจะทำให้มันแรงแล้วก็อุณหภูมิน้ำก็จะเดือดเร็วมาก ถ้าอุณหภูมิขึ้นแตะเจ็ดสิบหรือหกสิบห้าหรือเท่าไหร่ก็ตามที่เตาต้องการแล้ว
อืมค่ะ เพราะว่ามันเดือดแล้วนะ
คือมันเดือดอุณหภูมิมันก็จะใช้พลังงาน ไม่มากเท่าเดิมละ
อืม
เพื่อที่จะรักษาอุณหภูมินั้นนะ
ค่ะ
ให้คงที่ไปตลอดอีก สามถึงสี่ ชั่วโมงที่เราต้องการ
ค่ะ
ไฟไม่จำเป็นต้องแรงละนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันแตะปุ๊บก็เราก็สามารถผ่อนไฟได้ ไม่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องโหม
ค่ะ
อันนี้คือเทคนิคนะครับ การเติมไฟอย่าให้ขาดช่วง
อืมค่ะ
ลาโหมไฟเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ดังพึ่มพึ่มพึ่มสักพักเราไปทำไม่รู้จิตตุละอะไรปุ๊บกลับมาเอาหมด ไม่ได้
ค่ะ
หรือว่าเบาหน่อยก็ไม่ได้ อันนี้ อุณหภูมิมันจะ drop ลงทันที
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่ถึงช่วงที่เลี้ยงไฟนะอ่าถ้าเป็นช่วงช่วงถีบตัวขึ้นเนี่ยช่วงเนี้ยห้ามห้ามหนีไปไหนเลย ไม่ได้ต้องเฝ้าเลย
เฝ้า
นะครับ แล้วก็ไอตัว สายสายสายไอน้ำ
ค่ะ
สายไอน้ำกับโรงโรงเรือนและเตาเนี่ยอย่าอยู่ห่างกันเกินไป
ค่ะ
อยู่ห่างมากแรงดันก็จะลดลงน้อยลงเรื่อยๆอุณหภูมิของไอน้ำที่วิ่งไปตามท่อก็จะต่ำ
หาย
หายไปตามท่อ
ท่อที่มันยาว ยิ่งยาวมากก็ยิ่งมี
อ่า อุณหภูมิลดลงแล้วก็ร้อนเขาเรียกว่าความร้อนสูญเสียไประหว่างการเดินทาง
อืม ค่ะ
ระบายออกไปหมดนะครับอันนี้คือเทคนิคการทำยังไงให้อุณหภูมิขึ้นเร็ว
ค่ะ
นะครับ